จังหวัดกระบี่ก็พาไปรู้จักกับไหลบอนที่ขึ้นเองภายในร่องน้ำนะครับอันนี้ถือเป็นของหากินยากด้วยเอาไปทำแกงคั่วอร่อยเด็ดเลยครับ กอต้นไหลบอนนะครับที่ความสูงขนาดท่วมหัวแบบนี้ครับพากันขึ้นอยู่ริมทางร่องน้ำให้ชาวบ้านหมู่แปดตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่มาเก็บไหลบอนกันนะครับรวบรวมไปให้แม่ค้านำไปขายต่อโดยจะเก็บไหลบอนที่งอกเป็นแขนงจากกอเลื้อยอยู่ใต้กอครับเลือกเอาเฉพาะส่วนที่ไม่มีใบครับยาวสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับมัดรวมเป็นมัดซึ่งเกล็ดบอนหรือว่าไหลบอนอันนี้ถือเป็นของหากินยากนะครับเนื่องจากว่าบอนจะขึ้นตามร่องน้ำที่มีน้ำไหลผ่านแล้วก็ต้องเป็นน้ำที่ไม่แช่ขังเท่านั้นด้วย อย่างนางเจียมรักวงนะครับชาวบ้านที่มาเก็บไหลบอนให้ดูในวันนี้กันก็เก็บเกล็ดบอนทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับเอาไปส่งแม่ค้าตลาดสดในตัวอำเภอเขาพนมแม่ค้าเขารับซื้อไม่อั้นเลยครับเอาไปขายต่อที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เอาไปขายเท่าไหร่ก็รับซื้อหมดนะครับส่วนใหญ่ก็วันหนึ่งเก็บได้สักประมาณสิบกิโลกรัมนะครับก็มัดเป็นมัดๆนะครับรอบหนึ่งก็ได้เงินสัก สามถึงห้าร้อย บาทแล้วก็เก็บผักอื่นๆนะครับเป็นผักพื้นบ้านเนี่ยไปขายกันด้วยรายได้ครั้งละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมๆกันหมดนะครับซึ่งเกล็ดบอนเนี่ยนิยมทำเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริกมะอึกนะครับหรือว่าเอาไปหั่นให้ละเอียดทำแกงคั่วก็อร่อยมากครับ